นะครับ กลับมาพบกับผลงานของทางร้านเราอีกเช่นเคยนะครับ นี่นะครับ วันนี้มีลูกค้ามาสักสองท่านนะครับ ดูการวาดซะก่อน การวาดว่ากากแล้ว ไปดูตอนสักเสร็จกันนะครับ ตอนนี้ลุ้นกันนะครับ เยี่ยวแทบเล็ดนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าสักลายแมงมุมนะครับ นี่นะครับ ตอนวาดว่ากากแล้วสักกากยิ่งกว่านะครับ นะครับ ช่วงนี้ทางร้านเราจัดโปรนะครับ มีประชาสัมพันธ์นะครับ งานสักขาวดำนะครับ เริ่มต้นที่ 300 บาทนะครับ ถึงสิ้นเดือนนะครับ โปรตอนนี้ นี่นะครับ งานสีของเราก็มีนะครับ แล้วแต่ท่านจะชอบแนวไหนแบบไหน พวกเราก็จัดให้ท่านได้ ถ้าท่านต้องการนะครับ ลายสักฝีมือระดับ อบต. ของพวกเรานะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ที่สักหน้ามังกรทอง ทอง ทอง แล้วพบกันใหม่